สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ คลิปนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องของโครงการแก้ไขและก็ลดปัญหาเรื่องของยาเสพติดค่ะ โดยตำรวจภูธรภาค 4 ก็ได้จัดโครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด
ชาวอุดรเป็นคนขยัน
โดยนำร่องให้จังหวัดอุดรธานีเป็นเมืองสีขาว
ประเพณีนั้นงดงามมากมาย
พลตำรวจโทกวีสุภานันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
มีความสนุกสำราญเหลือหลาย
4 เป็นประธานพิธีประกาศเจตนารมณ์มอบธงขาวอำเภอเมืองอุดรธานีบ่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พื้นดินกว้างใหญ่อุดมรุ่งเรือง
และพิธีปิดการอบรมโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์
มีจิตอุทิศไมตรีเสมือนน้องพี่ที่รักบ้านเมือง
สร้างเครือข่ายแกนนำพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
สุขสันต์งานบุญสีเมืองกระตือเรืองขบวนบั้งไฟถึงคราวรำลึงรวมประชามวลยิ่งนักจับจิตจับใจ
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 4 มีนโยบายเรื่องปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด แบบบูรณาการ แผนยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือการพัฒนาแกนนำในทุกหมู่บ้านชุมชนทำหน้าที่เฝ้าระวังบ่ให้เกิดปัญหายาเสพติด
จะขออยู่จากดอนวันไฟ ของ
ตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีจึงได้ดำเนินโครงการชุมชนสัมพันธ์สร้างเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดกำหนดให้ตำบลนาคาเป็นพื้นที่นำร่อง เป้าหมายคือแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชน ให้มีจิตสำนึกในการซอยเหลือสังคม มองปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาของหมู่บ้านชุมชน รวมกันจัดการปัญหา มีการสร้างเครือข่ายแกนนำเพื่อทำหน้าที่เป็นแกนหลัก ให้การต่อต้านและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน ปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาไกลตัวนะคะ ทุกภาคส่วนชุมชนก็จะต้องมีความซอยเหลือกัน เพื่ออนาคตของประเทศชาติและก็ลูกหลานของเฮาค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน